ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับหรือว่าเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้อง เอ่อ กล่าวคำว่านะครับก็คือยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะต้องบอกว่า ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์หรือว่ามีดหมอ เอ่อของท่านนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมหากท่านไหนที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือว่าหากท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าไปเก็บ ข้อสงสัยนะครับนะ เอาไว้เพียงคนเดียวนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่งสี่เก้าหก นะครับในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวนะครับแล้วก็คำตอบเดียวที่ ได้ขออนุญาตนะครับเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าฟังดูแล้วนะครับนะ อ่าสำหรับท่านใหม่ๆก็ดูว่าเหมือนจะดีนะ อ่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียนะครับนะมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะและคนที่จะไป ถูกทำลายก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่ อ่าถามเข้ามาก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่านั่นก็คือมีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าไปตอบ คำถามอื่นก็จะไปเป็นปัญหานะอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอานะครับนะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะที่วางไว้ ด้านบนนะครับนะ ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะ แล้วก็จะเป็นมีด จักรนารายณ์นะครับนะจักรนารายณ์ที่วางไว้นะที่สำคัญนั้นจะเป็นมีดสลิกานะ ด้ามจิ๋วนะครับนะสลิกาด้ามจิ๋ววางไว้ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแล้วก็ ตรงวางไว้ด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างนะครับขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ อันนี้ก็จะเป็น ผ้ารอยเท้านะครับของท่านนะก็วางให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะต้องมาเปิดให้ท่านได้รับชมนี้ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าก็ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนะที่สำคัญนั้นเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ในยุคต้นๆนะครับของท่านนะ มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณห้านิ้วนะครับรวมนับฝักก็เก้านิ้วนะประมาณนี้นะครับจะมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับพอพูดถึงนะครับมีเล่มนี้เราก็มาชมกันเลยนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับก็จะใช้เวลาก็คือไม่ ไม่นานนะครับนะจะทำเวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับสูงสุดเลยก็จะไม่เกินยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอที่ผ่านมานั้นผมใช้เวลานะครับค่อนข้างที่จะยาวนานนะ แต่ละคลิปแต่ละโอนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชั่วโมงนะแต่ช่วงหลังพยายามที่จะ ย่นเวลานะครับนะเพื่อที่จะ เอื้อต่อท่านผู้ชมว่ากันง่ายนะครับนะ และหลักๆในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ อย่าถือว่ามาสอนกันนะครับที่สำคัญจริงๆก็คือไม่ได้มาสอนนะครับแต่ต้องการที่จะนำเอา มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะ ที่ผมได้เก็บและได้รวบรวมนะครับมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะให้ได้ หลายๆท่านนะครับนะนักสะสมนะครับนะก็ได้ศึกษาไปด้วยว่ากันง่ายนะ แต่มีดทุกเล่มเลยนะครับผมจะบอกยุคนะจะบอกยุคเอาไว้นะครับแต่จะไม่ไปบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าต่อให้บอกว่าพูดดีแค่ไหนนะครับบอกว่าดีแค่ไหนนะครับใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่ประมาณนี้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของมุมมองนะครับนะแต่ละท่านนะต้องบอกว่าการมองนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะ คนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการมองนะครับนะ และที่สำคัญนะครับถ้าเราต้องการนะครับนะสิ่งดีๆเอาไว้ในครอบครองนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ถ้าเราดูแล้วนะครับตรงจริตเรานะ เรามองว่าใช่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะก็ไม่จำอ่าก็ไม่ได้ห้ามนะ การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ก็ต้องระวังนะครับนะหากท่านไปปรึกษาผิดคนก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนั้นจะทำให้ท่านนั้นก็คือสิ่งแรกเลยนะครับจะทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกนะ อ่าก็คือ นะ ถ้าเราไปปรึกษาคนผิดคนนะครับนะสิ่งแรกเลยท่านจะ อ่าต้องบอกว่าสิ่งแรกเนี่ยจะสูญเสียโอกาสนะนะครับนะ สิ่งที่สองก็คือจะเสียความรู้สึกนะ อ่าก็คือได้เรียนเอาไว้นะครับแต่ที่สำคัญนั้นก็จะต้องเสียเงินนะ อ่าแล้วก็สูญเสียเวลาว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับนะก็ อ่าต้องต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับนะเอาล่ะครับพอเรานะครับนะชมในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วนะครับนะ เราก็ลองนะครับไปดูในส่วนของภายในอันนี้คือพยายามซูมนะครับให้ท่านได้เห็น นะก็คือ ในเรื่องของฝักนะฝักรัด เป็นฝักนะครับแล้วก็แหมรัดนี่นะครับนะแหมรัดเป็นอลูมิเนียมนะครับนะเป็นขาปินโตเก่านะคือ พูดถึงมีดมีดยุคต้นๆนะครับนะแล้วก็จะมีเชือกนะครับเหมือนเชือกสายสิญจน์ประมาณนี้นะ ก็ได้รัดเอาไว้นะครับนะก็ถือว่า เป็น มีดยุคต้นๆนะครับนะถ้าเอาความสวยงามก็จะสู้ในเรื่องของมีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้นะ อ่านะครับเอาล่ะนะครับพอใน ดูนะครับนะในส่วนของภายนอกไปแล้วทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะ หลักๆเลยผมจะซูมนะครับนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนภายนอกหรือภายในก็ตามนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็จะเรียกกันว่าฝักนี่แหละนะที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ และส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ ทั้งสามส่วนนะครับนะเวลาเราชมมีดเนี่ยก็ต้อง ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับนะทั้งสามส่วนเลยทีเดียวนะถ้าจะดูฝักก็ต้องดูว่า มีความเก่านะครับนะมีความ เขาเรียกว่าใช่นะครับนะมีความเป็นธรรมชาตินะครับทันยุคทันสมัยนะครับนะตามที่ได้เรียนไปหรือเปล่านะครับนะอย่างมีดที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ ตอกลายเป็นน่องสิงนะครับนะ ถ้าใครมองผิวเผินก็คิดว่าเป็นช่าง ฉิมนะครับนะจริงๆแล้วเป็นช่างเป็นศิลปะชาวบ้านนะครับนะ อันนี้ก็เรียนให้ท่านผู้ชมก็คือได้รับชมนะครับนะ ก็เรียนไว้นะครับนะอันนี้เป็นศิลปะของทางชาวบ้านนะพอพูดถึงชาวบ้านก็บางคนก็เกิดการลังเลเอะอะสงสัยนะครับนะ เอก็ชักไม่แน่ใจนะครับนะ ก็คือฝีมือชาวบ้านมีดีขนาดนี้เหรอประมาณนี้นะครับอย่าไปดูถูกนะครับบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านมีความปราณีตท่านมีศิลปะนะครับนะ จริงๆถ้าเรามอง ด้วยศาสตร์และศิลป์นะครับนะ ช่างยุคก่อนจะ มีความปราณีตมากกว่าช่างในยุคปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับนะ เราเวลาเราไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆก็ต้องไปเราไปดูศิลปะนะครับของคนยุคโบราณนะ นั่นแหละครับเป็นฝีไม้ลายมือบรรพบุรุษของเรานะครับอย่างเช่นเราไป ท่องเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่างๆนะเอายกตัวอย่างนะครับให้ท่านเห็นง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าไปทางภาคอีสานนะ ก็ตั้งแต่สระบุรีนะครับนะ เลี้ยวขวาไปขึ้นไปโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะเราก็จะเห็นนะ ถ้าเราไปทางนี้ก็จะเป็นปราสาทนะพิมายนะครับนะ ก็คือ ทางโคราชนะแล้วก็ทางบุรีรัมย์ก็จะเป็นเขาปราสาทพนมรุ้งนะครับนะเวลาเราไปท่องเที่ยวจะเห็น ก้อนหินใหญ่ๆนะครับท่านก็ยังมี ความอุตสาหะนะครับนะ ไปเอาขึ้นไปนะครับนะ บนยอดเขาที่สำคัญนั้นไม่ใช่เป็นก้อนหินธรรมดานะก็ล้วนแต่ว่าเป็นการแกะลายต่างๆนะครับนะเอาไว้บนทับหลังก็ดีนะจะเป็น ประตูหน้าต่างอะไรต่างๆก็ดีนะอันนั้นแหละครับคือ เป็นศิลปะนะครับของ บรรพบุรุษของเรานะ เอาล่ะครับไม่ว่าผมจะแชร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สายตาของท่านนั้นก็คือให้โฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะ ให้โฟกัสไปที่ตัวมีดนะ เพราะว่าที่เรามาชมกันเรามาชมมีดนะครับนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เวลาผมทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยเขาก็ชอบยกตัวอย่างนะครับนะให้ท่านได้ เห็นภาพว่ากันง่ายๆนะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ท่านโฟกัสไปที่มีดนะครับนะเพราะมีดนั้น ก็คือครูบาอาจารย์นะครับนะ อ่าก็คือ คนพูดเขาเรียกว่านะครับนะจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามีดไม่ใช่นะครับนะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ จึงเรียนท่านนะครับให้ท่านได้เข้าใจแล้วก็ เวลาเข้ามาชมคลิปชมวิดีโอของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เน้นว่าจำเป็นต้องเชื่อนะครับนะ คนพูดอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ แม้กระทั่งตัวผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับนะ อยากให้ท่านเนี่ยก็คือเชื่อนะครับนะ ในสิ่งที่ตัวในสิ่งที่ท่านเห็นนะ อย่าไปเชื่อในสิ่งที่คนพูดนะครับนะเพราะคนพูดอย่างที่ได้เรียนไปนะครับจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วของมันไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ เพราะนั้นท่านผู้ชมก็จะถือว่าเป็นผู้ที่มาเลือกนะครับเป็นผู้ที่มาคัดสรรนะ ก็พูดถึงการคัดสรรเนี่ยนะครับคือมีดแต่เล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดสรรนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วผมว่าดีแล้วล่ะนะ แต่ท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ เป็นอันว่าหากท่านไม่ตรงจริตนะครับหรือว่าเล่มไหนที่มันตรงจริตของท่านนะ ท่านดูแล้วท่าน มีความชอบมีความศรัทธานะครับในบารมีของ มีดเล่มใดก็ตามนะครับนะ หากดูแล้วนะครับไม่เคลียร์นะครับนะดูแล้วเกิดข้อสงสัยก็ อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็ ให้โทรเข้ามานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ในทุกคำถามนั้น Nakarin ก็คือย่อมมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ก็คือยกเว้นคำถามเดียวอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะก็จะไม่ได้ตอบให้นะ อ่านี่นะครับเป็นลักษณะของมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นส่วนที่สี่ก็ยังว่าได้นะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่อ่า ทำไมถึงบอกว่าสำคัญนะครับเพราะเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ อ่าหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะครับนะต่างๆก็ดีนะ อ่าก็ จะถูกรวบรวมนะครับนะเอาไว้นะตรงกันนี่แหละนะครับเมื่อบรรจุเข้าไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในขณะนี้นะครับก็เรียกว่า เต็มไปด้วยคราบไคลนะความเก่าของมีดนี้นะครับนะ บางท่านก็นะครับนะก็ถามมาว่ามีดเล่มนี้ประมาณมีอายุประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับก็มีอายุเป็นร้อยปีนะ เนื่องจากว่ามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านได้ แบ่งนะครับเอาไว้ด้วยกันสามยุคใหญ่ๆจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางนะแล้วก็เป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ มีดยุคต้นหลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับเป็นต้นมานะก็คือถือว่าหลวงพ่อได้ริเริ่มนะครับในการ เริ่มสร้างมีดเป็นทางการเป็นกิจจลักษณะว่ากันง่ายจริงๆมีดหลวงพ่อเดิมสร้างก่อนนะครับนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกนะ แต่เป็นระบบชาวบ้านนะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็นำมาให้หลวงพ่อนั้นทำการปลุกเสกนะครับนะประมาณนั้นนะ ส่วนมีดยุคปลายก็นะครับไปจบที่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับนะปี สองสี่เก้าสี่ นะซึ่งเป็นปีหลวงพ่อท่านได้มรณภาพนะครับนะในปีนั้นนะก็ถือว่า มีดหลวงพ่อก็ไปเขาเรียกว่าสิ้นสุดนะครับใน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับนะนอกจากตรงนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ทันนะภาษาเซียนเขาตีเก๊ว่ากันง่ายนะครับนะถ้ามีดเล่มไหนไม่ทันเนี่ยก็คือตีเก๊ไปเลยนะประมาณนี้นะครับก็คือเป็นมีดที่ลูกศิษย์ก็คือสร้างขึ้นมาว่ากันง่ายนะ อ่าก็เรียนให้ท่านได้ได้ทราบอย่างนี้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ดกับศูนย์ห้าวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในทีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนนะครับนะก็คือด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะ ที่สำคัญนะครับก็ ท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไป นะครับเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้ ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ